และรอคอย รอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ต้นข้าวสุปรียาดวลเพลงชิงทุนครับ
เสียงตะโกนปาติเทงสาธุการกึกก้องกังวานไปทั่วลานพระรำพิธี สิบนิ้วประนมจรดลงพื้นธรณี พระแม่วารี ลูกทำพิธี เสียงทายเชิญเทวันชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำเร็จ ดังจิตมุ่งหมายเชิญนาคาใต้พระสุธาชนาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมทรงศักดิ์เชิญทศพักเจ้าลงกา เชิญแม่อุมาเสด็จลงมา สู่แดนกา ดวงชะตาก็ไฟฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียงทายนั้นจงบันดาล กรรมปางนั้น อย่าผ่านมาไกลำกลางเสียงเทียนจงสว่าง ดวงจันทร์ฉายาแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับ ไป เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตา ไม่ถึงคราสิ้นตักสาย แสงเทียนริบหรี่เปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร หยุดที่เปลวไฟ ปลายเทียน ดวงชะตา มอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียงทายนั้นจง บันดาล กำปางมัน อย่าผ่านมากล้ำกลายเสียงเทียนจงสว่าง ดวงจันทร์ฉายาแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับ ไป เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตา ไม่ถึงคราสิ้นศักดิ์ใส แสงเทียนริบหรี่เปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร หยุดที่เปลวไฟ ปลายเทียน ขอบคุณจ้า โอ้ พอแล้วผู้ชายเขามีคนไกล ลืมคนไกลเคยสัญญา ลืมเขื่อนกระเสียวสินา สองทายกันมา เมื่อสุริยา ถูกดิน ที่ไกลความรักเลือนลางลงคนเคียงข้างสาวด่านช้างน้ำตาริน ลืมน้ำพริกกับยอดกระถิน ที่บิน สูงกว่าขึ้นมาบ้านเรา คืนนั้นแจ่มฟ้า สองคนเรามาเลาะแนวริมเขื่อนคลอเคล้า แต่คืนนี้ไม่มีดวงดาวต้นมันใบหม่อนก็เหงา เหลือเราคนเดียวว่าเว โอ้ พอแล้วผู้ชายรักง่ายลืมง่ายชาติผู้ชายใจร้อยแน่ ลวงสา วด่านช้างควายแขวนสาวกรุงมาเทพวงด่านก็ ขอ โมทนา คืนนั้น แจ่มฟ้า สองคนเรามาลอแอวริมเขื่อนคลอเคล้า แต่คืนนี้ไม่มีดวงดาวต้นมันใบหม่อนคงเหงา เหลือเราคนเดียวว้าเหว โอ้ พอแล้วผู้ชายรักง่ายลืมง่าย ชาติผู้ชายใจร้อยเล่ห์ ลวงสาวด่านช้างควายแขวนสาวกรุงมาเท ห่วงดานตัว ขอ โมทนา ขอบคุณจ้า โอ้โห คนเยอะมากเลย ดีใจจังเลยค่ะ ขอทักทายหน่อยได้ไหมจ้า เมืองกาญจน์บ้านต้นข้าวจ้า โห เยี่ยมมาก อีกสักทีได้ไหมจ๊ะ กาญจนบุรีจ๋า เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยจ้า ขอบพระคุณมาก เดี๋ยวหนูลงไปหาดีกว่า ไกลมองไม่เห็นนะคะ อขอเสียงแหลมหนูลงหน่อยขอบคุณค่ะ แม่หนิงบอกว่าสวยมาก สวยไหมจ๊ะ สวย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากเลย ต้องเอ่อ สวยไม่สวยนี่ต้องเอ่อเสียงปรบมือให้คุณครูโอเลยนะคะ เพราะว่าเสียงปรบมือให้หน่อยจ้า เพราะว่าคุณครูหนูเองนะคะ คุณครู พูดถึงบ่อยนะคะ เพราะว่าเคยเจอกันบ่อยนะคะ แล้วก็ได้ร่วมงานกันหลายๆงานนะคะ คุณครูออกแบบเขาเรียกว่าไงคะ costume costume ใช่ไหมคะ costume ประจำตัวดีไซน์ชุดนะคะ สวยไหมจ๊ะ ชุดสวยไหมวันนี้ รองเท้าคุณครู เสื้อคุณครู กางเกงหนู แทบทั้งตัวเลยนะคะ หนูก็เรียนกับครูโอด้วยนะคะ หัวหน้าหมวดคนสวยนั่นแหละค่ะ ที่เคยพูดถึงไปนะคะ หัวหน้าหัวหน้าคุณคุณครูนิว ขอบพระคุณคุณครูโอมากๆเลยนะจ๊ะ พ่อแม่จ๋า ทำไมวันนี้นั่งดูกันเงียบกริบเลยจ๊ะ สงสัยต้องเอาเก้าอี้ไปเก็บแล้วล่ะ วันนั้นนะหนูแอบมาดูนะ หนูใส่หมวกใส่แมสใช่ไหมไม่มีใครจำหนูได้เลย หนูแอบมาดูใช่ไหมคะ คนเยอะมาก โห แต่ว่าวันนี้ก็เยอะค่ะ วันนี้ก็เยอะนะคะ ดีใจตื่นเต้นมากๆเลย ที่ได้มาเล่นมาเล่นที่บ้านตัวเองอีกแล้วนะคะ การที่ได้มาเล่นมาเล่นที่บ้านตัวเองนะคะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจเสมอนะคะ เพราะว่าที่นี่คือบ้านเกิดของเรานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณแฟนเพลงต้นข้าวทั่วประเทศนะคะ ที่เดินทางมาจากไกลๆนะคะ แต่ว่าวันนี้หนูร้องที่บ้านหนูใช่ป่ะ หนูมองไป อ้าวอันนั้นญาติย่านี อ้าวคนนี้คนนั้น คนนี้คนนั้น โหหนูรู้จักหมดเลย <laughs> ขอบพระคุณมากเลยนะคะ โห วันนี้แฟนเพลงทางบ้านไม่ได้ชมใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่ให้ไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้มีไลฟ์สด งดไลฟ์สด แต่ไม่เป็นไร ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็หมดคืนนี้ไปเราก็ค่อยไปลง <laughs> โอเคนะคะ ขอบพระคุณมากเลย เดี๋ยวแนะนำตัวสักหน่อยนะคะ เผื่อคนทางบ้านไม่รู้จักนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์ หกสิบแปด สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ อยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่า วันนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ หนูยังร้องเพลงประกวด อยู่เวทีด้านหลังนู่นอยู่เลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ชนะด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ หนูมีโอกาสนะคะ ได้มางานเดิม ที่เดิมแต่คนละเวทีกันนะคะ แล้วก็คนละรูปแบบ แล้วแม่แม่รู้ไหมคะ ว่าความภาคภูมิใจเนี่ย ในตัวของหนูแล้วก็ครอบครัวนะคะ หนูไม่เคยคิดเลยนะคะว่าวันนี้ วันหนึ่งนะคะ หนูจะมี โอกาสนะคะ ได้ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้นะคะ ไม่คิดเลยว่าช่วงเวลาแค่ปีเดียวนะคะ หนูจะโชคดี มีพ่อแม่แฟนเพลงรักแล้วก็เอ็นดูหนูเยอะขนาดนี้นะคะ หนูจะมาถึงวันนี้ไม่ได้เลยแน่ๆนะคะ ถ้าไม่มีผู้ให้แม่แฟนเพลงทุกท่าน รักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ ต้นข้าวสุปริยา ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงเพราะๆต่อเนื่องกันเลยจ้ะ
ผมได้ใช้ต่อเนื่องติดต่อ
ต่อเนื่องกันเลยจ้ะ